สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องวัดโวลต์แอม มิเตอร์ นะครับ ที่ เกิดจากการสร้างขึ้นมา ชิ้นงานหนึ่งนะครับ ก็ส่วนประกอบนะครับก็มีเต้ารับ สองช่องนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ แอล ซี ดี แล้วก็มีตัวบอร์ด พี แซด อี เอ็ม ศูนย์ศูนย์ สี่ ที นะครับ แล้วก็มีตัวบอร์ด อ่า เอส พี แปดสองหกหก แล้วก็ตัว เบสบอร์ดนะครับ แล้วก็จะมี terminal อยู่ด้านล่างครับ แล้วก็ส่วน นี้จะเป็น ซี ที ครับ ใช้ร่วมกับบอร์ด พี แซด อี เอ็ม เพื่อใช้ในการวัด ค่ากระแสนะครับ ก็ส่วน สวิตช์เปิดปิด ชิ้นงานนะครับ แล้วก็ตัวส่วนของ power plug ครับ ครับในส่วนของโค้ดนะครับ ก็คือบรรทัดแรกในส่วนของช่องสีน้ำตาลนะครับ include พี แซด อี เอ็ม ศูนย์ศูนย์ สี่ ที ครับ เรียกใช้ library สำหรับเซนเซอร์ พี แซด อี เอ็ม ศูนย์ศูนย์ สี่ ที วี สามจุดศูนย์ ซึ่งใช้ในการวัดแรงดันและกระแสไฟฟ้านะครับ ส่วนบรรทัดที่สองนะครับ เป็นบรรทัดของ Wire ครับ เรียกใช้ library Wire สำหรับสื่อสารแบบ ไอ ทู ซี ครับ ใช้สำหรับเชื่อมต่อกับจอ แอล ซี ดี แบบ ไอ ทู ซี ครับ ส่วนบรรทัดที่สามนะครับ เป็นการเรียกใช้ library Liquid Crystal ไอ ทู ซี สำหรับควบคุมจอ แอล ซี ดี ไอ ทู ซี ครับ ในส่วนของบรรทัดที่สี่นะครับ เรียกใช้ library อี เอส พี Wi-Fi สำหรับใช้งาน Wi-Fi ของ อี เอส พี แปดสองหกหก เช่นสร้าง Access Point และ Web Server ครับ ครับ ในส่วนในกรอบสีน้ำสีฟ้านะครับ ก็บรรทัดแรกนะครับ ก็คือสร้าง Object พี แซด อี เอ็ม เพื่อใช้งานเซนเซอร์ พี แซด อี เอ็ม ศูนย์ศูนย์ สี่ ที โดยกำหนดขา ดี สี่ และ ดี ห้า สำหรับสื่อสารกับเซนเซอร์นะครับ บรรทัดที่สองนะครับ ก็เป็นการเรียกใช้ Liquid Crystal ครับ ก็คือสร้าง Object แอล ซี ดี เพื่อใช้งานจอ แอล ซี ดี แบบ ไอ ทู ซี โดยกำหนด address เป็น ศูนย์คูณยี่สิบเจ็ด อาจจะต้องปรับเปลี่ยนหาก address ของจอ แอล ซี ดี ของคุณของ เราแตกต่างออกไปนะครับ ส่วนบรรทัด ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการสร้างการกำหนดชื่อ เอส เอส ไอ ดี และสร้างรหัสผ่านกับ Access Point ที่ อี เอส พี แปดสองหก ครับ ส่วนบรรทัดสุดท้ายนะครับ ก็เป็น Wi-Fi Server ครับ สร้าง Object เพื่อใช้งานเว็บไซต์บนพอร์ต แปดจุดศูนย์ ครับ ในส่วนกรอบสี่เหลี่ยมสีดำนี้นะครับ ในบรรทัดที่สองนะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับจัดการคำขอข้อมูลเซ็นเซอร์จากเว็บเบราว์เซอร์ครับ โดยส่งข้อโดยส่งข้อมูลเป็น JSON ครับ ในส่วนบรรทัดที่สามนะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับส่งหน้า เอช ที เอ็ม แอล ไปยังเว็บเบราว์เซอร์ครับ ในส่วนกรอบสีส้มนะครับ เป็นการในในส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นสื่อสารแบบอนุกรมที่ความเร็ว หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ บิตต่อวินาทีครับ เพื่อแสดงข้อมูลใน Serial Monitor ครับ ส่วน Wire Begin นะครับ เป็นการเริ่มต้นสื่อสารแบบ ไอ ทู ซี แอล ซี ดี Init นะครับ เริ่มต้นการทำงานของจอ แอล ซี ดี เปิดไฟพื้นหลังและล้างหน้าจอครับ ส่วนต่อไปนะครับ เป็นการสร้าง Access Point โดย Wi-Fi Soft เอ พี เอส เอส ไอ ดี และ Password นะครับ และแสดง ไอ พี Address ของ เอ พี ใน Serial Monitor ครับ ในส่วนสุดท้ายครับ ก็เป็นการเริ่มเว็บไซต์ครับ ในส่วนกรอบสีม่วงทั้งหมดนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นการอ่านค่าแรงดัน และกระแสไฟฟ้าจากเซ็นเซอร์ พี แซด อี เอ็ม ศูนย์ศูนย์ สี่ ที ครับ เป็นการล้างหน้าจอ แอล ซี ดี ก่อนแสดงข้อมูลใหม่ครับ ตรวจสอบค่า null not a number เพื่อป้องกันการแสดงผลผิดพลาดหากเป็น null จะแสดงข้อความ error reading sensor บนจอ แอล ซี ดี ครับ หากค่าแรงดันและกระแสไฟฟ้าถูกต้องจะแสดงค่าบนจอ แอล ซี ดี นะครับ ตรวจสอบว่ามี Client Web Browser เชื่อมต่อมายังเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือไม่ อ่านคำขอ เอช ที ที พี จาก Client ครับ หากคำขอมี Data จะเรียกใช้ฟังก์ชัน handle data request เพื่อส่งข้อมูลเซนเซอร์เป็น JSON นะครับ หากไม่ใช่คำขอ Data จะเรียกฟังก์ชัน Server เอช ที เอ็ม แอล เพื่อส่งหน้าจอ เอช ที เอ็ม แอล ครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นการปิดการเชื่อมต่อ Client หน่วงเวลาหนึ่งวินาทีก่อนอ่านค่าเซนเซอร์และอัปเดตจอ แอล ซี ดี อีกครั้งครับ ในส่วนต่อไปครับก็เป็นการ ในส่วนต่อไปก็คือในส่วนของตัวฟังก์ชัน to server the เอช ที เอ็ม แอล page นะครับ ก็จะเป็นการอ่านค่าแรงดันกระแสไฟฟ้าจากเซนเซอร์ ตรวจสอบค่า null หากมีค่า null จะส่งข้อผิดพลาด เอช ที ที พี ห้าร้อย พร้อมข้อความ JSON Failed to read sensor data หากค่าถูกต้องจะส่งข้อมูลแรงดันและกระแสไฟฟ้าเป็น JSON ในรูปแบบ Voltage และ Current ครับ อ่า อืม แล้วก็นะครับในส่วนสุดท้ายนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูนะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งหน้าจอ ของตัว เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ การเปลี่ยนสีนะครับ คือตัว Color ตรงนี้นะครับ ก็การเปลี่ยน background นะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนฟอนต์ครับ การเปลี่ยนขนาด แล้วก็การเพิ่มแอนิเมชัน การเพิ่มข้อมูลต่างๆ ก็อยู่ในนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นส่วนของแอนิเมชัน background animation ครับ ครับก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ ตัวเครื่อง VOLT-AMP METER นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ เสียบสายนะครับ ลงใน power plug ของตัวช่องนี้นะครับ แล้วก็เสียบกับ อ่า เต้ารับนะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ นี่ครับก็จะ อ่านค่าโวลต์ จากตัว ปลั๊กเต้ารับนะครับ ทีนี้นะครับส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ ก็เข้ามาที่โทรศัพท์ครับ แล้วก็ เปิด Wi-Fi ครับ นี่ครับ Wi-Fi เอส พี แปดสองหกหก เอ พี ครับ แล้วก็เข้าไปในหน้าเว็บไซต์นะครับ อืม นี่ครับ ก็จะวัดโวลต์ขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนกระแส ยังไม่ขึ้นครับ เนื่องจากยังไม่ได้เสียบโหลดเข้ากับเต้ารับตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้อ่า เป็นโหลดของตัวพัดลมนะครับ เสียบกับ เต้ารับ นี่ครับ ค่ากระแสก็จะ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ในโทรศัพท์ก็ ขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นการแสดงแบบเรียลไทม์นะครับ ก็ นี่ครับ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเครื่องวัดโวลต์แอมป์ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ